ทีนี้วันนี้ถ้ารู้สึกว่าคดีมันเยอะแล้วก็เรื่องมันสะเทือนใจประชาชน สมควรที่จะ แก้ไขกฎหมายก็ไม่ว่ากันก็แต่ว่าไปศึกษาวิจัยดูให้ดี
พุทธศาสนาเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรไงในตอนนี้คนก็เลยแบบ
ทำนะเขาทำเวลานี้เขาติดต่ออยู่กับพระนครศรีธรรมราชเจ้าคณะจังหวัดตรวจสอบเพราะว่า
ยังไม่
เมื่อยอมรับก็แปลว่าปาราชิก โดยเสพเมถุน เมื่อก่อนยังงงๆอยู่ว่าจริงไม่จริงเมื่อยอมรับก็แปลว่าปาราชิกโดยเสพเมถุน
ไม่ว่า อืม
และเมื่อต้องปาราชิกมันก็จะเหมือนตาลยอดด้วนอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วพระพยอมก็เอามาพูด
ค่ะ
อุปมาเสมือนหนึ่งตาลยอดด้วนคือต้นตาลที่ยอดมันด้วนโตอีกไม่ได้ ก็แปลว่าบวชอีกไม่ได้จนตลอดชีวิตและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อตอนปี 2500 นะเขาถึงได้ยกเลิก เพราะเขาถือว่าได้รับโทษ คือถ้าพระไปข่มขืนเนี่ยนะมันผิดติดคุกแน่มันเหมือนที่ชาวบ้านไปข่มขืน
ค่ะ
แต่เมื่อสมยอมกันเองก็เหมือนกับที่ชาวบ้านสมยอมกันเองชาวบ้านสมยอมกันเอง มันก็ไม่มีความผิดถูกไหม อาญา แต่พระเนี่ยได้ผิด ในทางวินัยแล้วก็ถือว่าผิดศีลผิดศีลก็คือผิดวินัยคุณก็ต้องพ้นจากความเป็นพระ
ค่ะ แต่ที่นี้
ทีนี้ถ้าจะเอามาติดคุกติดตารางอีกก็จะแปลกเพราะว่าปาราชิกมันก็มีหลายอย่าง
ค่ะ
ถ้าพระปาราชิกในเรื่องอื่นล่ะ ควรจะ เอามาติดคุกด้วยไหมเขาผิดศีลละ เขาคิดอย่างนี้กันในตอนนั้นแล้วขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นการเลือกปฏิบัติ เพราะว่า บุคคลในทางศาสนาอื่นเมื่อไปกระทำแบบนี้เข้ามันไม่มีความผิด แต่ตอนนั้นนะนี่ทั้งหมดที่ผมเล่าเนี่ยผมไม่ได้กำลังพูดว่า
เมื่อ2500
ควรอะไรก่อน 2500 คิดกันอย่างนั้น ทีนี้วันนี้
อืม
ถ้ารู้สึกว่าคดีมันเยอะแล้วก็เรื่องมันสะเทือนใจประชาชน สมควรที่จะ แก้ไขกฎหมายก็ไม่ว่ากันก็แต่ว่าไปศึกษาวิจัยดูให้ดี
แต่ถ้าอย่างกรณีปัจจุบันเนี้ยลาสิกขาไปก่อนที่จะมาเถียงกันว่าเขา ปาราชิกหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ทางสำนักพุทธกำลังประสานดำเนินการอยู่ให้เกิดหลักฐานรองรับไว้ในทะเบียนที่ไหนสักแห่งว่าปาราชิก
อืม
ไม่งั้นเวลาจะบวชอีกไม่อีกเนี่ยพระอื่นเขาไม่รู้วัดอื่นจะไม่รู้
ค่ะอาจารย์ในขณะเนี้ยความเสื่อมมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทางสำนักพุทธจะเรียกศรัทธาคืนได้ยังไงบ้างไหมคะ
เอาก็นี่เขาเล่าอยู่ว่าจะทำยังไงก็ต้องช่วยกันนะช่วยกันทั้งประเทศสำนักพุทธอาจจะต้องมีบทบาทมากหน่อยจะมาออกโรงชี้แจงอะไรก็ให้เขารวบรวมข้อเท็จจริงอะไรให้ได้สักพักนึง
เพราะมันไม่ใช่แค่กรณีนี้ยังมีกรณีพระผู้ใหญ่จังหวัดอื่นๆอีก
อย่าตอบว่าพระผู้ใหญ่พระผู้น้อยก็มีเยอะแยะไป
เรื่องเงินถุงเงินทอนยังมีต้องตามกันอยู่ไหมอาจารย์
เงินทอนวัด
อะไรนะ
เงินทอนเนี่ยค่ะ
คุณไม่รู้เหรอ
มีอีกเหรอคะ
รอดูสักพักเลย
อ้าว
รอดูใครคะ
ก็รอสิบอกให้รอเลย
วัดในกรุงเทพเหรอคะอาจารย์
ไม่ทราบ
หมายถึงปปช.เขาจะ
ไม่ทราบไม่ทราบ
อ้าวจ้ะ
ห
รอดู
รืออาจารย์จะเป็นคนฟัน
ไม่ใช่